บนเนื้อที่โฉนดครุแดงนส4จ2ไร่เต็มในพื้นที่ตำบลสนามเคลียอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านหลังนี้นะครับ สวนมะม่วงนะครับก็จะมีบ้านพักทำสวนไว้ให้แล้ว มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยหมดเลย แวะมาเยี่ยมมาชมกันบรรยากาศแบบสบายๆแบบชิลๆแบบบ้านๆอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับเงียบสงบแต่ไม่เปลี่ยวเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ มายังแปลงที่ดินประมาณ106กิโลเมตรครับจาก2เลนเป็นถนน4เลนนะครับห่างออกไปก็ประมาณสัก300เมตรแค่นั้นเอง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินบ้านเราพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะมาชม สวนมะม่วงนะครับแล้วก็จะมีบ้านพัก พักสำหรับมาทำสวนเป็นครั้งคราวนะครับหรือจะมาพักอยู่เลยก็ได้ครับ แปลงที่ดินนะครับบนเนื้อที่โฉนดครุแดงนส4จ2ไร่เต็มในพื้นที่ตำบลสนามเคลียอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับนี่เลยฮะแนวเขตที่ดิน ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะครับยาวลึกลงไปก็ประมาณ208เมตร ทีนี้ของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ16เมตรนะมาถึงนี้เลยครับ เนี่ย ประปามีให้อยู่แล้วนะครับไฟฟ้าประปาบ้านเลขที่ 269/2 หมู่ที่ 6 แนวเขตที่ดินกว้างมาถึงนี้เลยครับ เสาคอนกรีตเสาปูนปักไว้ยาวลึกลงไปนะครับ หน้าบ้านก็จะมีต้นขนุนนะครับอยู่1ต้น มะม่วงนะครับปลูกมาแล้วประมาณ4ปีจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตอนนี้กำลังออกช่อ เป็นมะม่วงที่ สวยงามนะครับเจ้าของดูแลดี นี่นะครับมะม่วงหาวมะนาวโฮ บ้านจะเป็นบ้านพักไว้ทำสวนนะครับนะ เป็นสร้างแบบง่ายๆแบบบ้านๆ ก็จะมี1ห้องนอนแล้วก็จะมีห้องพัก แล้วก็จะมีห้องน้ำ ตัวบ้านก็จะกว้างประมาณ4เมตร ลึกลงไปก็ประมาณ9เมตรก็จะมีที่จอดรถ รูปแปลงที่ดินนะครับดูจากภาพมุมสูงประกอบที่ตีเส้นไว้ให้ด้านท้ายแปลงก็จะมีต้นกล้วยปลูกไว้นะครับนั่นคือท้ายแปลงที่ดิน ครับมาเดินดูภายในสวน ก็จะเป็นร่องสวยงามนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา สวนมะม่วงนะครับก็จะมีบ้านพัก ทำสวนไว้ให้แล้ว มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยหมดเลย แวะมาเยี่ยมมาชมกันมาดูกัน มะม่วงสวยตกแต่งดีครับ ท่านสามารถที่จะมา ลอกร่องน้ำเอาหญ้าเอาดินเอาโคลนออกมา ทำร่องให้สวยแล้วก็เลี้ยงปลา ลงบัวเพิ่มเติมอีก สวยงามอย่างแน่นอน อยู่กับบรรยากาศแบบสบายๆแบบชิลๆแบบบ้านๆอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับเงียบสงบแต่ไม่เปลี่ยวนะครับตรงนี้เงียบสงบไม่เปลี่ยวมีไฟฟ้ามีประปาลาดยาง การเดินทางสะดวกสบาย ที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ห่างจาก ถนน4เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข322นะครับ จากบริเวณโรงเรียนบ้านหนองขามเข้ามาก็ประมาณ7กิโลเมตร อยู่ห่างจากตลาดนัดหนองพันกงนะครับตลาดช่วงเย็นจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะครับจะเป็น เสื้อผ้าอาภรณ์หรือจะเป็น ของรับประทานตลาดนัดหนองมังกงตรงนั้นก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับเซเว่นอีเลฟเว่น CJ Supermarket แล้วก็โรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีก็อยู่บริเวณนั้นนะครับห่างไปประมาณ5กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็ประมาณ25กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานครนะครับเราสตาร์ทกันที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ มายังแปลงที่ดินก็ ประมาณ106กิโลเมตรครับแล้วก็ประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็มาถึงยังแปลงที่ดิน จะเป็นถนนลาดยางมาตลอดเส้นเลยนะครับจนมาถึงหน้าบ้านของเรา ที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ตอนเย็นๆลมโกรกอย่างแน่นอนอยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยวไม่เหงานะครับมีเพื่อนบ้านและที่สำคัญคือ บรรยากาศเงียบสงบครับนะเหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อน ท่านที่ ตรากตรำทำงานมานะครับ อยากจะมาพักผ่อนในยามเกษียณหรือว่าก่อนเกษียณ ที่ดินแปลงนี้ ลองแวะมาเยี่ยมมาชมมาดูกันนะครับถูกอกถูกใจ 0886531931 นะ เจ้าของต้องการส่งต่อต้องการขายในราคา 1,900,000 บาทนะครับราคานี้ มาดูแล้วก็มาต่อรองราคากันนะครับ จากนี้ไปก็จะ เป็นถนนเลียบคลองมะขามเท่าอู่ทองซึ่งตอนนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบ กำลังดำเนินการขยายจาก2เลนเป็นถนน4เลนนะครับห่างออกไปก็ประมาณสัก300 เมตรแค่นั้นเองการเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอน หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับลมโกรกเข้ามาสบายๆ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้ ฝากกดติดตามช่องที่ดินบ้านเราเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ